ประมาณนี้ครับ กราบสวัสดีพ่อพี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุทุกคนเนาะมื้อนี้บ่าวอั๋น มาเลาะป่าครับเพราะว่ามือมือขึ้นป่าเมื่อมานั้น เห็น ขี่เห็นเนาะพี่น้อง ขี่เห็นหางก่านครับ มาขี่อยู่ ที่บ้านไปเห็นนะเพราะว่ามื้อนี้ เฮ็ด แหวข้อหมากขึ้นมาครับ แหวสำหรับบ่วง ดัก อีเห็นนะครับพี่น้อง ว่าบ่าวอั๋นมาเห็นไปแล้ว แต่มื้อนี้เนี่ยไปบ่าวอั๋นสิขึ้นไปเบิ่งว่า เห็นตัวนี้มันสิขึ้นมันสิมาขี่บ่ ถ้ามาขี่บ่าวอั๋นสิ สิห่างแหวเนาะพี่น้อง กับดักมัน บ่าวอั๋นก็ว่า เห็นหางก่านนะพี่น้อง เพราะว่าถ้ามัน เห็นแผงนี่มันสิ ขี่ใส่หลุมเนาะพี่น้อง เห็นได้เป็นหลุมเห็นแผงเห็นใหญ่มันสิขี่เป็นหลุมครับ ขี่ใส่หลุมขี่หมองเก่า ไปครับพี่น้อง รอปลาน้ำบานครับ เสียงไก่กระตาครับพี่น้อง รอปลาไปเรื่อยๆครับ ห้อยไก่เคียพี่น้อง โอ้ไก่เริ่มเคียเริ่ม ไปครับ บักแกครับพี่น้อง บางกินบักแก นี่ครับ โอ้กินได้ใช่ปะ บางตองนี่พี่น้องเนี่ยกิน นี่ครับ เนี่ยคือบางตองกินนี่พี่น้องเนี่ยเพราะว่ามันกัดขวดบางทีมันเก็บกินในมันนี่ครับ กินเต็มนึงครับ นี่ครับ โอ้บาง บางกินมาแก่พี่น้อง ส่วนมากที่มีแต่บางตองนี่พี่น้อง เดี๋ยวบางอันหาเวลาขึ้นมา ยิ่งบาง ไปครับ ย่างก็ต้องเบิ่งคุณเบิ่งพี่ด้วยน้อง ปลาสร้างเนาะ ไก่เชียร์พี่น้อง กับขี้เห็นครับพี่น้อง อืม นี่ครับ ขี้เห็นนี่พี่น้อง ว่ามันขี่ มาจอกได้พี่น้องนี่ นี่ครับ นี่บ่อันที่เฮ็ด หางเหี่ยวเนาะ หาทำเลกันพี่น้อง มันต้องมาจาก นี่แหละเพราะมันเป็นปองหมองนี้เนาะ ปองหมองนี้มาตะปลา ไปนี่ ครับ บอลเฮ็ดเหี่ยวกันพี่น้อง หาทำเลใส่เหี่ยวกัน หาเหี่ยวข้อมาเนาะเฮ็ดเหี่ยวข้อมามามันเนี่ยติดกับดักมันก่อน เพื่อได้กินเห็น ครับพี่น้อง เหี่ยวข้อมาเนาะ นี่ครับ ที่หางเห็นนี่ต้องเอาใส่เสียกรุ่นนี้เด้อพี่น้องเด้อนี่ครับ เออด้วยเหี่ยวข้อมาครับ จะเป็น เวลาเดี๋ยวปออนสิ เฮ็ดให้เบิ่ง นี่ครับ ตัดไม้กับประมาณสองคืบเนาะพี่น้องถ้าเป็นหางเห็นนี่พี่น้องเนี่ย ถ้าเป็นหางจนจนฟ้อนจนหางจุดฟ้อนเนี่ยมันสิคนละอย่างกันเนาะมันก็สิอาจจะกันนี่แหละแต่ว่าสั่นลง นี่ครับ เบ็ดเราจนเบ็ดให้มันโค้งๆนี่ครับ ครับจงตัวนี้ไปเป็นบ่วงเนาะ นี่ครับ แล้วก็ นี่ครับ ทักคือเฮาทัก ยักเบ็ดนะครับพี่น้อง เรียบร้อยครับ มันนี้ มองบ่วงมันนั่นก็ บ่บอนบ่ได้บอกแต่เริ่มต้นเนาะเอา เพราะพี่น้องบางคนก็เฮ็ดเป็นแล้วล่ะ นี่ก็นี่ครับ เป็นลักษณะนี้เนาะพี่น้องเนาะ ครับ ครับ ตัวนี้ก็ใส่ขั้นแหวผูกใส่ขั้นแหวครับ นี่ครับ มันนี้ หลักที่เฮาสิเฮ็ดเป็น ตอกยึดนี่คือว่า ต้องบักของนี้พร้อมนี่พี่น้อง ครับบัก มันจะมากอกับตรงนี้เนาะครับ นี่ครับ หลักตัวนี้ตอกขี้ดินเนาะ นี่ครับ บ่วงตรงนี้ก็เอาไว้มองทางทางที่มันผ่านเนาะ นี่ครับ ไปพี่น้องไปใส่ปะเนี่ย เรียบร้อยครับ ห่างแหวได้พี่น้อง ตอกหลักประมาณนี้ครับ เรียบร้อยครับพี่น้อง ครับ นี่ครับ ถ้ามันเหี่ยวเห็นนี่ เฮาก็ให้มันสูงกว่า กว่าพื้นประมาณ สามสี่ นิ้วเนาะพี่น้องเนาะเวลาเห็นมันสิเวลาเห็นยางนี่มัน มันสิกลมต่ำกว่าพี่น้อง นี่ครับ เหี่ยวเข้ามาเนาะดักเห็นครับ ขั้นเหี่ยว บ่าวอั๋นก็ตัดเอา ลำไม้เลยครับเพราะว่ามันมันปัก ปัก ดินแข็งเนาะบ่าวอั๋นก็เลยตัดเอาลำไม้จากกอกอไผ่กอไม้ฮวกเลยครับ ดึงลงมาเนาะพี่น้อง แล้วต้องขางมันนี่ก็เฮาก็หาเอาไม้ เศษไม้เศษหยังนี่มามาปักครับปักเฟียดไว้ นี่ครับ นี่มาปองนี่แหละครับมันเที่ยวไปขี่ครับเที่ยวหาอยากหากินมันนะครับ นี่ครับ ขาเขาก็เอาไม้มาเสียบ เฟียดไว้เนาะพี่น้อง นี่ครับ แต่เขาอยากให้มันหกหลายเพราะหกหลายแล้วมันสิตื่นเนาะพี่น้อง ตื่นมันสิบมันมันสิบผ่าน นี่ครับ ก็ประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ ถ้ามีตัวก็บ่พลาดบ่พลาดได้พี่น้องมีตัว นี่ครับ ความสูงจาก บ่วงเนาะพี่น้องกับดินเนี่ยมันประมาณ สามสี่ นิ้วนี่พี่น้อง จากที่ดินเนาะ แต่มัน จนฟ้อนกับประมาณสองนิ้วนี่ครับ เรียบร้อยแล้วครับ รอตั้งแต่ รุ่นโพดเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวบ่าวอั๋นจะขึ้นมายาม เรียบร้อยแล้วครับ เรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง ใส่ แหวเข้ามาเนาะแหวใส่เห็นทางการครับก็ว่าเห็นทางการแล้วพี่น้องเบิ่งขี่มันแล้ว ก็ ถ้ามีตัวก็ถือว่าบ่พลาดครับ ถ้าพี่น้อง มีวิธีการ ใส่เห็นก็ คอมเมนต์มาบอกบ่าวอั๋นด้วยพี่น้องเด้อ เพราะว่าแนะนำกันครับ บ่าวอั๋นก็ใส่สูตรนี้แหละครับหาอยากให้กิน เห็น ใส่จนฟ้อนใส่ เห็นก็ เห็นแบบนี้แหละครับ นี่ครับเสียกรุ่นนี้เนาะพี่น้องเนาะนี่ครับ ก็บ่ขาดเนาะ บ่าวอั๋นติดไปน้ำ เวลาขึ้นป่าเวลา เลาะ ถ้ามีหมองใดเป็นใส่ก็ใส่ทิ้งไว้ครับแล้วก็มันขึ้นมายาม นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็พาพี่พาน้องมาใส่ แหวเนาะ เดี๋ยวบ่าวอั๋นสิ สิลงไปยาม กับเอ่อกับ กับเหล้าเนาะเอิ้นเอิ้นกับกับเหล็กนะครับ เพราะว่าบ่าวอั๋นใส่ไว้ อยู่ด่างหมดเนาะ ก็จะสิถือบ่ถือแต่ว่าสำหรับคลิปนี้ก็ บ่าวอั๋นขอตัว กลับบ้านก่อน สุดท้ายนี้ก็ ขอให้พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็น เอฟ ซี บ่าวอั๋นเด้อพี่น้องเด้อ ว่า บ่าวอั๋นก็เลยสิมีกำลังใจ เฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่ง มีวิธีการ หาอยากหากิน แบบวิธีบ้านเฮา สำหรับคลิปนี้ บ่าวอั๋นขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ